สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนางคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายนางสิพามา ผ่าบักแตงโมนี่ซื้อบักแตงโมมา นี่ ซื้อบักแตงมาเออ <laughs> ซื้อบักแตงโมมาหน่วยบักใหญ่พี่น้องเบิ่งมาลุ้นกันเนี่ยว่าสิแดงหรือบ่แดง อั่น พ่อค้าบอกว่า ถ้าบ่แดงเอามาคืนว่าซั้นว่า เออ ยายนางก็เลยถ้าถ้าเบิ่งนี่เลยลุ้นนี่ล่ะ ลุ้นนี่ล่ะว่า สิแดงบ่ สิกินได้บ่ <laughs> พี่น้องว่า นี่ล่ะเอามาลุ้นช่วยกันมา ว่าบักแตงโมสิสุกบ่สิแดงบ่ ผ่าทางนี้เนาะ ผ่ากัน ว้าแดงหน่อยหนึ่งบ่แดงหลาย โอ้พอกินได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แก้วว่าบ่ มันก็บ่บ่แดงถึงขนาด แดงงามแหม แดงพออันนั้น พอกินได้บ่สิหวานบ่ เอาช้อนให้ยายอันหนึ่งด้วยลูกลืมโอ้ไม่ต้อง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  ต้องผ่าแบบนี้ ผ่าชิมดูว่ามันจะหวานไหม เออ มีบาดมือซะ เนาะ ลองมือเนาะลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่มันสิหวานบ่ เอออา กินกันแต่มานั่นแท้เนาะ อืม บ่ค่อยหวานว่ะ ต้องไปบอกพ่อค้าแล้วเนี่ย บ่หวานแล้วก็บ่ค่อยแดง แดงน้อยน้อย มันบ่หวานแหมพี่น้องอีหลีเดะ อืม บ่หวาน เลยซื้อมา แช่ตู้เย็นไว้กินหลานไว้กินมื้อแลงเย็นเย็นแหม อืม อืมแดงก็แดงน้อยน้อยแดงบ่งามแหม
ยาย
เนี่ย สิเอาไปคืนก็กินแล้ว พ่อค้าบอกคันบ่แดงให้มาเอามา เอามาเปลี่ยน บ่ค่อยหวาน ไปคืนคือพ่อค้าบอกเลยเนี่ย อืม มันต้องเอาบักแตงโมแบบลายๆเนาะ แล้วไปซื้อแบบลายๆมาลองเบิ่ง เลยไปบอกพ่อค้า บ่หวานแดงนิดๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ